ขึ้นมา
ดึงแรงไหมพี่
ดี
เข้าแล้ว เรียบร้อย อยู่ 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 อยู่
ปลาอะไร
อะไรครับ ปลาอะไร
เห็นแล้ว เห็นตัวแล้ว
ไม่ใช่ปลาดุก
เอาขึ้นได้ไหม โอ้ ดึง
เกาะปากนั่นไง มันไม่ได้กินแล้วเนี่ย ไม่ได้กินเหยื่อนะ
ฮะ
เกาะนะ เกาะ
โอ๊ย ทำไมมันเกาะข้างนอก เกาะข้างนอก
เดี๋ยวมาลุ้นตัวใหม่ครับ
เอาไปใส่กระชัง ออกไหมน่ะ แกะออกไหม
ปลาเนี่ยมันเกาะตรงไหน
ไปเกาะข้างนอกเนาะ
เราแกมเด็ดเนาะ ปลาว่ากินเอาปลามาได้หรอก ต้องมาหายาก
จับอยู่ป่ะเนาะ
ปล่อยอีก ปลากระตกไปได้เขา
นี่จก จกเนี่ยมันเลย
โอ้โห เดี๋ยวกิมก็ดี เอาไปเขา ปลากัดนิ้วนี่ ห้องนี้
เราจะปล่อยนะครับ แล้วปล่อยนะ
ปล่อยใส่กระชังมึงนะ <laughs> เอากระชังจะไปแล้ว กระชังจะไปแล้ว โอ้โห ฝนก็จะตก
โอ้ย ฟ้ามัวดินเลยว่ะ